สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cafe' Horo ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงความรัก ความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพ ในช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนวันจันทร์ค่ะ เรามาดูกันว่าคนวันจันทร์เนี่ยจะมีทิศทางความรักเป็นยังไงบ้าง โดยใช้ไพ่เนี่ยแหละค่ะ เป็นการอ่านคำทำนายในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ พี่หมอขออนุญาตเป็นตัวแทนในการหยิบไพ่ให้กับคนวันจันทร์ทุกท่านที่กำลังฟังคลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์และสุขภาพในช่วงนี้ ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมของคนวันจันทร์เป็นยังไงบ้าง โอเค สำหรับ ความรักความสัมพันธ์ของคนวันจันทร์ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม เริ่มกันที่คนโสดก่อนเหมือนเดิมเลยนะคะ คนโสดในช่วงนี้ต้องบอกว่าโสดแบบแฮปปี้ โสดแบบมีความสุข คนวันจันทร์ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีคนคุยหรือว่าไม่ได้มีคนที่แบบว่า เข้ามา จีบหรือว่ามาอะไรกับเราขนาดนั้นนะคะ แต่คุณแฮปปี้ไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่มองหาความรักด้วยนะ แต่เป็นเพราะว่าคุณยัง จริงๆมองต้องบอกว่ามองหาแล้วก็อยากมีนะ คนวันจันทร์ก็มองหาแล้วก็อยากมีความรักแหละ แต่แค่รู้สึกว่าชีวิตทุกวันนี้ที่เป็นโสดอยู่อย่างเงี้ย มันก็แฮปปี้ดีแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ความรักเนี่ยอาจจะไม่ได้สำคัญมาก อยากจะเอาเวลาไปทำงาน หลายคนเอาเวลาไปทำงาน หลายคนเอาเวลาไปหาเงิน หลายคนเอาเวลาไป เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ บางคนเอาเวลาไปผจญภัยด้วย เดินทางท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ หาความสุขใส่ตัวด้วยวิธีอื่นๆ ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องรีบร้อนกับการมีแฟน กับการมองหาความสัมพันธ์ที่จริงจัง เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาวันที่1ถึงวันที่15สิงหา ต้องบอกว่าคนโสดเนี่ยก็โสดแบบแฮปปี้แหละ โสดแบบอยู่กับตัวเอง ใช้เวลากับตัวเอง เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับเรื่องงานและเรื่องเงินนั่นเองนะคะ ถ้าถามว่ามีคนเข้ามาไหม ถ้ามองจากไพ่พี่หมอมองว่ามีนะ เอาจริงๆก็คือมีคนเข้ามา จีบมาอะไรแหละ เพียงแต่ว่า คุณยังไม่ได้รู้สึกว่าเขาน่าสนใจมากพอนะคะ หรือไม่ก็คนที่เข้ามาเนี่ยยังให้ความรู้สึก ไม่มั่นคงกับคนวันจันทร์มากพอ อารมณ์เหมือนมาจีบเล่นๆหรือเปล่าเนี่ย เข้ามาเล่นๆหรือเปล่า หรือว่าเข้ามาแบบ เขาจีบเราหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างเงี้ย คุณมันก็เลยทำให้คนวันจันทร์รู้สึกแบบว่า ก็ถ้าเกิดว่า จะมาแบบไม่ชัดเจน จะ มาในลักษณะที่ทำให้เราเนี่ยต้องมานั่งคิดเยอะนู่นนี่นั่นงั้นไม่เอาดีกว่า เราเอาเวลาของเราเนี่ยไปสนใจหาเงินหางานหาด้านอื่นในชีวิตเราดีกว่านะคะ ก็เลยทำให้ นั่นแหละค่ะเป็นเหตุให้คุณเนี่ยยังโสดอยู่อย่างนี้ แต่โสดแบบมีความสุขแน่นอน โสดแบบแฮปปี้แน่นอน ไม่ได้รู้สึกว่าการไม่มีความรักหรืออะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องทุกข์สำหรับคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูใน part ของคนมีคู่บ้างเนาะ อย่างที่พูดเหมือนทุกครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าความรักของคุณเนี่ยดีอยู่แล้วนะคะ คู่ครองคนรักดีอยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาในความสัมพันธ์ ไม่จำเป็นต้องฟังในส่วนนี้ก็ได้เนาะ สามารถข้ามไปฟังในเรื่องของสุขภาพได้เลย คลิปก็จะสั้นลงอีกเยอะเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากลองฟังดู ฟังเฉยๆ เพราะว่าเข้าใจอยู่ว่ามันคือดวงรวมก็อ่ะเราลองฟังไปพร้อมๆเพื่อนคนวันจันทร์ท่านอื่นแล้วกันนะคะสำหรับ part ของคนมีคู่ต้องบอกว่า เท่าที่พี่หมอเห็นวันที่1ถึงวันที่15สิงหา แทบจะไม่ค่อยได้มีเวลาร่วมกันเท่าไหร่เลย แต่ถามว่ามันเป็นปัญหาขนาดนั้นสำหรับคนสองคนไหมนะ ต้องบอกว่าในระยะแรกอะค่ะไม่มากไม่ได้สร้างปัญหา ให้เราขนาดนั้น แต่ว่าช่วงประมาณ กลางเดือนเนาะก็คือสักวันที่10 11 12 13 14 15ประมาณอย่างเงี้ยอีก5วันสุดท้ายอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราเจอกันน้อยลงเกินไปหรือเปล่าเราไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยนะเริ่มอยากจะแบบไปเจอแฟนบ้างแล้วอยากจะอยู่กับคนรักบ้างแล้วอยากเอาเวลาไปใช้กับคนรักบ้างแล้วนะคะ ต้องบอกว่าคุณสองคนเนี่ยจริงๆเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะอาจจะแค่อยู่ในช่วงที่2อาทิตย์เนี้ยต่างคนต่างมีเรื่องให้ต้องสนใจ ตัวคุณเองหลายคู่เนี่ยนะคนวันจันทร์หลายๆคู่เนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องระยะทางด้วยนะคะอยู่ห่างกันอะไรใดๆอย่างนี้ด้วยแล้วก็ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องเดินทางเขาต้องเดินทางต้องห่างกันอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ทั้งสองคนเนี่ยเข้าใจว่าสาเหตุที่เราไม่ได้มีเวลาร่วมกันเนี่ยมันเกิดจากอะไรโดยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องงานเรื่องเงินนั่นแหละต่างคนต่างรู้อะค่ะแล้วก็คุณอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันเยอะก็จริงแต่ว่าคุณสองคนเนี่ยยังคงมีความแบบซื่อสัตย์มีความมั่นคงนะคะต่อกันและกันนะยังคอนแทคกันยังติดต่อกันยัง สร้างความมั่นใจให้กันและกันได้อยู่สูงมากเพียงแต่แค่ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันเยอะเท่านั้นเอง พอเริ่มรู้สึกแล้วเนี่ยในช่วงประมาณเวลาที่พี่หมอบอกเนี่ยทั้งสองคนก็จะเริ่มมองหาเวลาให้กันมากขึ้นแต่ต้องบอกว่าเท่าที่เห็นนะในระยะเวลา2อาทิตย์เนี่ย มันก็คือปัญหาหลักแหละต่อให้ทั้งสองคนพยายามหาเวลาให้กันนู่นนี่นั่นอะไรใดๆเนี่ย มันก็ยังมีช่วงที่เป็นต้องบอกว่ามันยังเป็นช่วงที่ยังหาเวลามาตรงกันได้ยากค่ะนะส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาลักษณะนี้แต่ก็ยังมีความสุขดีบอกเลยว่าความสัมพันธ์เนี่ยแฮปปี้ดีไม่ได้มีปัญหาเลยแหละ กว่าจะมารู้ตัวเอาจริงๆนะใน2อาทิตย์เนี้ย คนวันจันทร์เนี่ยกว่าจะเริ่มรู้ตัวว่าเฮ้ยฉันว่าฉันเริ่มมีปัญหาแล้วนะเราสองคนเริ่มเจอกันน้อยลงเราสองคนเริ่มแบบไม่มีเวลาให้กันแล้วปัญหามันจะเริ่มรู้สึกก็เพราะว่ามันคิดถึงเนี่ยแหละมันไม่ค่อยได้เห็นหน้ากันไม่ค่อยได้คุยกันอะไรใดๆอย่างเงี้ยค่ะเริ่มรู้สึกตัวแต่มันช้ามากนะคะกว่าจะเริ่มรู้สึกเพราะว่าสาเหตุที่มันไม่รู้สึกก็เพราะความสัมพันธ์มันไม่มีปัญหามันไม่ได้มีอะไรมากระตุ้นทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องใส่ใจคนรักบ้างแล้วนะเราต้องแบ่งเวลาให้เขาบ้างแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถเกิดขึ้นกับคู่ของคุณได้ด้วยนะคะ แต่อย่างที่บอกล่ะค่ะทั้งหมดทั้งมวลคือคุณสองคนยังแฮปปี้ดีอยู่ยังมีความสุขดีอยู่ก็อาจจะไม่ต้องกังวลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่ ถ้าจะแก้ไขยังไงอะมองว่า ลองพยายามหาเวลาน่าจะเป็นวิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดแต่พี่หมอมองว่ามันก็หาได้ยากอยู่เหมือนกันนะถ้าคุณหาได้เขาก็หาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปเจอปัญหานั้นแทนก็คือเวลาไม่ตรงกันไปอีกอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นในช่วง2อาทิตย์นี้อาจจะต้อง เขาเรียกว่ายังไง ในเวลาไหนอะถ้ามันมีช่วงไหนเวลาไหนที่สามารถใช้ด้วยกันได้มาเจอกันได้มาคุยกันได้มีเวลาร่วมกันได้ในช่วงเวลาอันน้อยนิดนั้นน่ะพี่หมอมองว่าเราเก็บเกี่ยวนะเราดูแลซึ่งกันและกันเราเก็บเกี่ยวกอบโกยความสุขในช่วงนั้นให้ได้มากที่สุดก็จะช่วยให้ความรักความสัมพันธ์หรือความรู้สึกเนี่ยมันคงที่แล้วก็ราบรื่นต่อไปได้นะคะแต่ถึงจะแบบว่า ไม่ได้เก็บเกี่ยวกอบโกยอะไรขนาดนั้นก็ยังไม่ได้เห็นปัญหาอยู่ดีนะคะปัญหาหลักๆก็เป็นเรื่องเวลาละแต่ถ้าเกิดว่าใครติดแฟนก็อาจจะไม่ค่อยโอเคนะอันนี้พี่หมอบอกก่อนถ้าเกิดว่าใครเป็นพวกแบบติดแฟนจัดๆเลยนะก็อาจจะมีความอึดอัดได้บ้างแต่เดี๋ยวพอคุณไปอยู่กับงานของคุณน่ะหรือว่าสิ่งอื่นๆที่มันเข้ามาแทรกแซงคุณสองคนในช่วงนี้หมายถึงไม่ใช่มือที่3นะหมายถึงในเรื่องของการเอาเวลาของคุณและเขาไปอะค่ะงานหรือเงินใดๆเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ยแฮปปี้อยู่ได้เหมือนเดิมแหละพอไปอยู่กับงานก็สนุก ไปหาเงินก็สนุกนะคะไปใช้เวลากับเรื่องอื่นก็สนุกประมาณนี้นะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคนวันจันทร์เนาะในช่วงวันที่1ถึงวันที่15สิงหาคมนะคะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่ ก็ถือว่าสำคัญนะ จริงๆหลายคนอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับสุขภาพเท่าไหร่ แต่จริงๆมันสำคัญมากๆเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะสุขภาพของคนวันจันทร์ โอเคสำหรับสุขภาพนะคะ ต้องบอกว่าโดยรวมก็ มีแหละมีปัญหาสุขภาพเล็กๆน้อยๆเข้ามาเบียดเบียน คนวันจันทร์ได้บ้างในช่วง2อาทิตย์นี้แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถที่จะรักษาได้หรือว่าดูแลตัวเองแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายกลับมาให้แข็งแรงได้มันไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นเนาะ ในส่วนของปัญหาสุขภาพที่พี่หมออยากให้ระมัดระวังนะคะเริ่มจาก1โรคที่เกี่ยวโรคกรดไหลย้อนพูดไปเลยไม่ต้องเกี่ยวหรอกโรคกรดไหลย้อนนะคะหลายคนมีโอกาสเป็นนะโรคนี้แล้วก็โรคที่เกี่ยวข้องกับ ข้อต่างๆนะคะ กระดูกต่างๆนะคะ ข้อและกระดูกต่างๆ ฟันด้วยค่ะ หลายคนมีเกณฑ์มีปัญหาสุขภาพในเรื่องนี้ แล้วก็บางคนมีอาการหลงหลงลืมลืมอาการคนแก่นะหลงหลงลืมลืมได้บ่อยในช่วงนี้ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอ พักผ่อนน้อยเกินไปนะคะ ก็อาจจะต้อง หันมาปรับพฤติกรรมการนอนนะคะ ปรับพฤติกรรม ตัวเองในเรื่องนั้นจะทำให้ปัญหาสุขภาพเนี่ยดีขึ้นได้นะ โดยส่วนใหญ่อย่างที่บอกแหละค่ะมันยังอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ว่าถ้าเป็นแล้วเนี่ยอาจจะต้องพักหน่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ถ้ามันเกิดขึ้นนะคะ อย่าฝืน เท่าที่พี่หมอเห็นนะจำเป็นที่จะต้องพักเพื่อให้มันหายหรือว่า ฟื้นฟูร่างกายได้ดีขึ้น อย่างบางคนเป็น ข้อกระดูกฟันเนี่ยที่พี่หมอทักเนี่ย ถ้าเราฝืนอะอย่างบางคนปวดฟันกลัวคุณหมอมากๆ ไม่กล้าไปหาหมออย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เรียกว่าฝืน พยายามที่จะกินยาให้หายเองนู่นนี่นั่นให้หายปวด แล้วก็ไม่ยอมไปหาคุณหมอ ไม่ยอมไปปรึกษาคุณหมอ เรารู้ว่าฟันเรามองในกระจก เราก็เห็นเราก็รู้สึกแค่ว่ามันแค่ผุ เดี๋ยวเราหันมาดูแลให้มากขึ้นหลายคนเป็นนะ หันมาดูแลให้มากขึ้นเนาะแค่แปรงฟันให้สะอาด กินของหวานน้ำตาลให้น้อยลง เดี๋ยวมันก็คงดีขึ้นแหละ กินยาแต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้อะค่ะ มันอาจจะไปถึงรากฟันแล้วอะไรใด ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าเป็นในวันนี้มันเป็นน้อย แล้วถ้าเราไปพบกับคุณหมอเนี่ยมันจะหายค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราดันทุรังเราดื้อเราไม่ยอมไปนะ มันสามารถ กลายเป็นอะไรที่มันรุนแรงได้มากขึ้นในอนาคต เหมือนกับว่าปัญหาสุขภาพในช่วง2อาทิตย์นี้เนี่ยมันเล็กๆ แต่มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่า ช่วงที่เข้ามาเตือนอ่ะเป็นสัญญาณเตือนใช่ เป็นสัญญาณเตือนให้กับเรา ให้เราต้องหันมาสนใจได้ละ ตอนนี้เธอมีปัญหาเรื่องนี้นะนู่นนี่นั่น ถ้าเกิดว่าไม่สนใจในอนาคตก็จะเป็นมากขึ้น เหมือนอย่างอาการหลงลืมอย่างเงี้ย ปกติเราไม่เป็นเลยนะปกติฉันก็ความจำดีมาก อยู่ๆเดี๋ยวนี้ลืมละ เอ๊ะ ฉันปิดแก๊สหรือยังนะ เอ๊ะ ล็อกบ้านหรือยังนะ เอ๊ะ กุญแจอยู่ไหน วางโทรศัพท์ไว้ไหน อะไรประมาณอย่างเงี้ย มันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ได้แก่หรอก ไออาการหลงลืมเนี่ย เท่าที่พี่หมอเห็นนะ ในคนที่อายุน้อยๆนะคะ หลายๆคนเองก็เกิดจาก กิจวัตรประจำวัน การทำงาน หรือว่าพูดง่ายๆก็คือไม่มีสติแหละ ทั้งๆที่เมื่อกี้เราก็เพิ่งจะทำเองนะเรื่องเนี้ย แต่ว่าเราลืมไปละ เพราะว่าใจเราไปคิดเรื่องอื่น เพราะฉะนั้นพฤติกรรมเหล่านี้มันปรับได้ มันอะไรได้ หรือมันไปปรึกษาคุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะหายได้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้น เท่านั้นเองค่ะ ก็จะช่วยได้นะคะ โอเคค่ะ ก็อันนี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็สุขภาพเนาะของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ช่วงประมาณวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม หลังจากคลิปนี้ออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มทยอยลง Pick a Deck Pick a Card นะคะ ใครชอบเล่นก็ฝากให้ติดตามกันด้วยนะคะ ช่วงนี้หลายคนจะสังเกต ถ้าเกิดว่าเราดูกันมาหลายคลิป จะรู้ว่าปกติพี่หมอพูดไวมาก ไวกว่านี้เยอะ แล้วก็ คลิปมันจะยาว แต่ว่า ถ้าสังเกตนะ คลิปนี้สั้นมาก แล้วก็พูดช้าลงเยอะมากสำหรับพี่หมอนะ <laughs> พี่หมอกำลังพยายามปรับวิธีการพูดอยู่นะคะ อยากให้มันกระชับ แล้วก็ยังเก็บรายละเอียดได้ครบถ้วน แต่พอเราพูดช้า มันเหมือนกับพี่หมอเป็นคนคิดอะไรไว้ในหัว แล้วก็จะพูดพูดพูดไปตามที่เราคิดทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเราต้องปรับให้มันช้า ก็มันกลายเป็นว่าเราคิดเหมือนเราไปคิดช้าตามคำพูดนะ ตลกเหมือนกัน ก็อาจจะดูน่าฟังบ้างไม่น่าฟังบ้างนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่ แต่ก็พยายามจะปรับให้มันดีที่สุด ถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วรู้สึกว่า เอ้ย ไม่ค่ะพี่หมอ มันกำลังดี มันไม่มากไป มันไม่น้อยไป ก็คอมเมนต์แนะนำกันนิดนึง หรือถ้าใครยังรู้สึกว่า โอ้ย บทจะช้าก็ช้าแบบไม่รู้เรื่องไปอีก หรือว่า พูดเร็วเหมือนเดิมเถอะดีแล้วอะไรใดๆนะคะ ก็คอมเมนต์ได้นะคะ เพราะว่า ทุกคอมเมนต์พี่หมออาจจะไปปรับให้ตรงกับใจทุกคนไม่ได้หรอก แต่คิดว่าอยากรวบรวมอะค่ะ เหมือนเก็บสถิติเนาะว่าเอ๊ะคอมเมนต์มันไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะพยายามหาตรงกลางระหว่างนั้นนะคะ แล้วก็มันน่าจะช่วยให้คลิปเนี่ยน่าฟังได้มากที่สุดแล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะยังอยู่ในช่วงที่ปรับขอมา 3-4 เดือนแล้วเนาะ คลิปกำลังเดินทางเข้าสู่ช่วงเดือนที่ 4 นะคะ ที่ทำนะช่องอะค่ะกำลังเดินทางเข้าสู่ช่วงเดือนที่ 4 ที่ตั้งใจทำมันนะคะ ก็ อาจจะ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าจะขออะไรนักหนา มันควรจะได้แล้ว แต่จริงๆมันยากอะสำหรับพี่หมอนะ รู้สึกว่าตัวเองแบบไม่เป็นตัวเองเลย พอปรับถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ยังมีคอมเมนต์ในลักษณะที่เรายังพูดไม่ถูกใจเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่เข้าใจนะว่ามันเป็นคอมเมนต์แบบติเพื่อก่อค่ะ แล้วก็ เอ๊ะหรือเรายังต้องปรับอยู่อะไรแบบเนี้ย มันก็เลยเป็นเหตุให้พี่หมอรู้สึกว่าเราต้องหาให้เจอให้ได้แหละว่าตรงกลางตรงนั้นนะมันคืออะไร ช่วงนี้อาจจะเห็นวิธีการพูดที่มันไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่ในคลิปแต่ละคลิปนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะคะ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนวันจันทร์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่มากก็น้อยนะคะ ทุกคน ยังไงก็ฝากให้ติดตามคลิปใหม่ๆในช่องพี่หมอคลิปอื่นๆในช่องพี่หมอด้วยนะคะ คลิปดวง 12 ราศีในช่วงเดือนสิงหาคมลงครบหมดแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ฟังหรือใครที่เป็น เปิดใจกดเข้ามานั่งฟังกันเป็นคลิปแรกเป็นครั้งแรกก็ขอ เขาเรียกว่าอะไรฝากเนาะฝากให้ไปลองฟังคลิป 12 ราศีกันด้วยละกันนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ